สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ BeeLamsingTV นะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะเจ้าตัวเอง สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกินะครับ ขนมปังฟาร์มเฮาส์และน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์นะครับ วันนี้มาในช่วงของตามหงส์ลงสนามนะครับ After the match ครับ ในเกมระหว่างลิเวอร์พูลที่บดเอาชนะนิวคาสเซิลไปแบบหัวใจแทบจะวายปราณนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะจากการยิงประตูชัยในช่วงทดเวลา บาดเจ็บนะครับ แล้วก็เป็นประตูของฟาบิโอ คาร์วาโยลิเวอร์พูลเก็บอีก สาม คะแนนนะครับ วันนี้ขอใส่เสื้อสีจืดนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันบูชาแมวส้มนะครับ เราก็เลยต้องใส่สีส้มมานะ <laughs> เป็นวันยกย่องแมวส้มนะ ไม่ต้องถึงขั้นชาบูบูชานะครับ และอย่างหนึ่งก็คือพอดีเหลือไปเห็นพอดีครับ อันนี้คือเสื้อ แควินอ้วกนะฮะหรือว่าแควินคายออกมาเนี่ยแหละครับ ก็เมื่อคืนนี้ เจนนี่แบ็คพิงค์นะครับชีไปถ่ายแบบแล้วก็ดังไปทั่วโลกเลยวันนี้ถือโอกาส สอง กระเด้งเลยนะครับ ติดตามกันสำหรับเรื่องราวหลังเกมของลิเวอร์พูลครับ BeeLamsingTV นำเสนอโดย New Suzuki Swift จี แอล Plus Limitless Edition สไตล์ท้าทายทุกขีดจำกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก ครับท่านผู้ชมครับ ก็แน่นอนนะครับว่าชัยชนะของเมื่อคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลเอาชนะนิวคาสเซิลไป สอง ประตูต่อหนึ่งไฮไลท์ สอง ประตูเราได้เห็นกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ท่านที่ติดตาม BeeLamsingTV นะครับก็เข้าไปชมได้ ปีนี้ได้ สองช็อตเท่านั้นต่อหนึ่งคู่นะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านถามมาแต่เชื่อว่าเข้าใจกันได้นะครับสองช็อตพอประตูมันยิงกันสามลูก ก็จะได้แค่สองลูก เมื่อคืนนี้ก็เลยต้องเลือกลูกยิงของลิเวอร์พูลมาฝากกันก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูกันมากมายเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูด้วยสิ่งหนึ่งนะครับที่ลิเวอร์พูลได้สามคะแนนเมื่อคืนถือว่าเป็นสามคะแนนที่สำคัญ แล้วก็ถ้าเราคิดมุมบวกในการเส้นชัยเส้นในตอนอันนี้เนี่ยไม่ใช่เส้นชัยเข้าเส้นชัยแต่ว่าสระเอซอโซไม่เอกนอนหนูนะครับเป็นการเส้นสังเวยเนี่ยนะครับก็คืออาการบาดเจ็บของจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่เกิดขึ้นนะครับที่ถูกเปลี่ยนตัวออกเนี่ยเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ ทีนี้พอการบาดเจ็บของเฮนโดมันอาจจะ ถ้าคิดบวกนะอาจจะเป็นผลดีครับของลิเวอร์พูลที่จะเข้าตลาดที่จะปิดในช่วงเวลา ตีห้าบ้านเราในคืนวันนี้นะครับในคืนวันนี้จับตาดูนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพูดเรื่องของตลาดนักฟุตบอลทิ้งท้ายให้ด้วยนะครับทีนี้ในเกมของลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ตลอดทั้งเกมเป็นการเดินหน้าอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเล่นบอลอยู่สองจังหวะนะครับก็คือบอลพุ่งนะฮะกับบอลที่ delay ไปในช่วงสักยี่สิบนาทีสุดท้ายนะครับปรับมาเล่นให้มัน delay เล่นเน้นจังหวะมากขึ้นนะครับหลังนี้ตอนแรกเล่นบอลพุ่งอย่างเดียวทีนี้พอบอลมันพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวลูก cross มันมาจากทุกทิศทุกทิศก็จริงนะฮะอย่างอเล็กซานเดอร์โนเนี่ยยี่สิบครั้งในครึ่งแรกนะครับบอลมันเข้าเป้าน้อยเพราะว่าทางเลือกน้อยและที่สำคัญต้องให้เครดิตกับนิวคาสเซิลนะครับพวกเขายืนกันดีมาก การที่ ลิเวอร์พูลต้องเสียประตูก่อนก็คือจังหวะที่บุกเนี่ยแหละครับขึ้นเกมรุกอยู่ดีๆนะฮะ
ยังทิ้งไม่ให้ไกลครับ
แล้วก็มาเสียประตูลูกเปิดเกมลูกนี้เนี่ยต้องต้องรับผิดชอบกันหมด
มาที่ ข้างในมาไปที่ซักแต่ยังได้อยู่ครับลองซัก
เราจะสังเกตนะครับว่าการเสียประตูของลิเวอร์พูลเนี่ยแต่ละลูกนะครับตั้งแต่ลูกของอเล็กซานดรามิโตวิช
แทงเข้ามาอีซัก มีโอกาส
ลูกของ
หนึ่งครับ
วินฟรีดซาฮานะครับลูกของจารอนซานโช
เป็นการลงสนามที่สุด
รวมไปถึงเมื่อคืนนี้นะครับจาก
นะครับ
อเล็กซานเดอร์อิซักนะครับซึ่งเป็น
ที่สองในเกมนี้ของเจ้าตัวก็ยิง
กองหน้าตัวใหม่ของนิวคาสเซิล
เสียบคาน
ได้ไฟเขียวเมื่อวานนี้จากโฮมออฟฟิศนะครับก่อนเกมไม่นาน
นี่ครับในจังหวะเกมนี้
ประมาณสักสองถึงสาม ชั่วโมง
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ
แล้วก็ได้ลงสนาม
ช่วงที่
ก็เท่ากับว่า
กลับมาโหม
ลิเวอร์พูลสี่เกมเนี่ยเสีย
เป็นจังหวะของ
เสียประตูนะฮะห้าเกมเนี่ยเสียไปสี่
ได้โตขึ้นมาบ้างนะครับ
มาจากการเสียสมาธิใน
คมมากๆครับลูกนี้
แนวรับกันแบบทุกๆเกมเลยนะประเด็นอย่างเมื่อคืนนี้ลูกที่เสียเนี่ยลูกนี้
หมัดหมาดครับแล้วโซเซดัดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เอง
หลังจากการเปิดพลาดของอเล็กซานเดอร์โนเนี่ย
เมื่อสุดสัปดาห์นั้น
แล้วก็ถูกเคาะกันง่ายมากนะครับเป็นการทำลายวินัยแนวรับ
ไบเวอร์
ในทางฝั่งซ้ายนะครับ
ขวางสนามไม่ดีครับ
พอขึ้นมาฝั่งซ้ายซึ่ง
ได้
ฟานไดออกไป
แล้วก็วิลล็อกครับทิ้งลงริม
ออกไปปิด แล้วก็โรเบร์ตสันเนี่ยคล้องหลังมาฟาบินโญกับเฮนโดเนี่ยถอนลงมาแล้วนะครับแต่ถอนลงมาแล้ว
เกี่ยว ยิงกัน ฟันไดต้อง
ทั้งหมด
ทางริม
เล่น mark zone นะครับไม่ได้มองตัวผู้เล่นครับมองแต่บอลนะฮะแล้วก็พื้นที่ตัวเอง
เพราะ จังหวะครับ ทำลายจังหวะมาได้
แล้วก็ไม่ทันต้องชมอีซักด้วยที่
ถือว่าสอนขึ้นมาของชอน
คมมากนะครับขยับกัน
นะครับ มองได้เห็นช่องให้ทันทีนะครับ
ค่อนข้างที่จะ
เลี้ยงลายดีด้วย
ช้าไปนิดนึงนะครับต้องต้องต้องชมอีซักจริงๆที่คมมากนะครับขณะเดียวกันเกมของลิเวอร์พูลไม่ได้
ของ ไม่ล้ำหน้านะครับ แล้ว ครับ
ต่างไปจากนัดที่แล้วนะครับดุดันเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่า นิวคาสเซิลแน่นอนครับคุณภาพเนี่ยดีกว่าบอร์นมัธชัดเจนนะครับ
ยิงแบบ
จนกระทั่งลิเวอร์พูลมาได้ประตูลูกตีเสมอเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวมาจากแนวลึกนะครับแล้วก็
ทีมเยือน
ค่อนข้างมาจากการเล่นแบบระยะไกลนะครับเป็นเป็นทางกว้างนะครับที่ สามสี่ จังหวะถึงประตูเลยก็คืออลิสันเบเกอร์ให้มาที่ฟาบินโญแล้วก็มาที่ฮาเวียร์เลียดไปที่ซาร่าและซาร่าเลือก ฟีมิโนที่ทำประตู พูดถึงเอเลียดแล้วอันนี้ก็ต้อง ก็ต้องขอชมเลยเมื่อคืนเป็นผู้เล่นที่เล่นได้ดีที่สุดของลิเวอร์พูลตลอดทั้งเกมเลยนะครับ ตอนนี้เขาเพิ่งอายุเท่านี้สิบเก้านะครับเพราะฉะนั้น แฟนฟุตบอลแล้วก็ทีมเนี่ย ผมผมจะใช้คำว่าดีไม่สามารถที่จะคาดหวังอะไรให้เขาจะต้องมารับผิดชอบทีมใหญ่แบบนี้ทั้งฤดูกาลทุกคนจะต้องยกระดับขึ้นมาหลายคนนะฮะช่วยยกระดับการเล่นขึ้นมาอย่างฟาบินโญดีขึ้นนะครับในในเมื่อคืนนี้ดีกว่าเกมที่แล้วค่อนข้างที่จะกลับมา ช้านิดนึงหลังจากที่เปิดฤดูกาลไปสามนัดนะครับ แล้วข้อหนึ่งที่คล็อปแก้เนี่ยก็คือวิธีก็คือนักฟุตบอลเริ่มที่จะกลับมาแล้วการแก้ของคล็อปก็คือแก้บอลด้านข้างนะครับ การแก้บอลด้านข้างด้วยการเปลี่ยนแบ็คออกทั้งสองฝั่งเนี่ย บางทีมันช่วยกระตุ้นอะไรบางอย่างให้กับตัวจริงอย่างอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กับแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันที่ไม่ได้ถูกท้าทายอะไรเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมาทีนี้พอเล่นแล้วมันไม่ต้องเล่นเร็ว อาศัยจังหวะในการเล่นมีการ delay บอลนะครับจากเดิมที่ลูกมีแต่ลูก cross มี early cross ต่างๆมันเริ่มมี diagonal เข้ามาผสมบ้างนะครับในการเล่นมีจังหวะในการเล่นมากขึ้นจากทีมที่เข้าไปใส่อย่างเดียวจนบางจังหวะเร็วจนมันไม่ประติดประต่อกันแล้วสุดท้ายก็ได้ชัยชนะ ที่เรียกว่าเป็นชัยชนะที่ที่ตื่นเต้นและสวยงามในเวลาเดียวกันคือตรงๆก็ไม่รู้อารมณ์ไหนเพราะว่าฟอร์มของโดยรวมของลิเวอร์พูลก็ยัง ยังถือว่าเอ่อเอ่อไม่ไม่ได้ ไม่ได้การันตีว่ายาวๆจะเป็นอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ลูกบทบี้ขยี้กดดันในสไตล์ของเยอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยมันกลับมานะฮะในจุดนี้หมดเวลาไปแล้วเนี่ย แล้วก็ทดเจ็บเนี่ย ฟาบิโอ คาวาโยยิงประตูนี้ถือว่าเป็นประตูประวัติศาสตร์ของสโมสรเป็นประตูสถิตินะครับ เขาอายุ ยี่สิบ ปีเมื่อวานก่อนเตะนะครับวันเตะในยี่สิบ ปีกับหนึ่งวันแล้วก็ทุบสถิติเดิมของโรเบิร์ตหรือว่าร็อบบี้ฟาวเลอร์เนี่ยนะครับฟาวเลอร์เนี่ยทำเอาไว้ตอน ยี่สิบ ปีกับสามวันนะครับในเดือนเมษายน หนึ่งเก้าเก้าห้า เป็นเขาเรียกว่าเป็นประตู ที่ยิงในช่วงทดเวลาเจ็บแล้วก็อายุน้อยที่สุดส่วนอันดับสามเนี่ยคือเจมี่เรดแนปนะครับ
เปิดเข้ามามิลเนอร์ โขกตั้งไว้แล้วซาร่าที่โขกลูกนี้ยังเคลียร์ได้นิว
ยิงในเกมเจอกับ แบล็กเบิร์นโรเวอร์สนะครับยี่สิบเอ็ดวันกับสามร้อยยี่สิบเอ็ด
โขกอีกทีนึงตวัดยิงเลยโอ้เรียบร้อยครับ
ปี
โอ้ยสองหนึ่ง
กับสามร้อยยี่สิบสาม
คาวาโย
วันนะครับยิงแบล็กเบิร์นในเกมสำคัญเลยผมเชื่อว่าทุกคนจำได้ในเกมนั้นที่เขาตัดสินแชมป์นะครับ
ยิงยิงอัดใส่คานเลยนะครับ
เยอร์เก้น คล็อปป์เองก็กล่าว
โอ้โหจังหวะที่นิโป๊
หลังเกมนะครับบอกว่าคืนนี้นี่มันสะเทือนอารมณ์มากนะครับ
เกาะไม่ได้นะครับนี่เด้งอยู่หน้าประตูตัวเอง
มันสมควรอย่างยิ่ง
กำลังจะได้แต้มไปแล้วครับแล้วโอ้โหลิเวอร์พูล
ที่ มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับเขาบอกว่าผมเคารพในการต่อสู้ของนิวคาสเซิลนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันผ่านไปได้แล้วเราก็รู้สึกดี
เหลือกินจังหวะนี้ ข้างสนาม
คล็อปป์ก็เสียงหล่อขึ้นมาเลยบอกว่า
เงียบกันหมดครับมา
เราจะจดจำเกมนี้ไปอีกหลายปีเลยอ่ะผมไม่แน่ใจอ่ะว่าทุกคนเนี่ยเชื่อว่าเราทำได้ในตอนท้ายแบบนี้แต่ในคืนนี้เนี่ย
ในล็อกเกมเลยตรงนี้นะครับ โอ้
เราแสดงให้เห็นว่าเรายังทำได้นะครับ
ครับธรรมดาหรือเปล่า
คล็อปป์บอกเรายิงได้ในนาทีที่ เก้าสิบบวกแปด แบบนี้เนี่ยมันเป็นการตอบสนองที่
สัปดาห์ที่สุดๆสำหรับฟาบิโอคาวาโยนะครับ
สมบูรณ์แบบมากนะครับสำหรับ เกมการแข่งขันฟุตบอลเขามีความสุข
birthday boy วันนี้ครับ ยิงได้สองเกมติดที่แอนฟิลด์
เกี่ยวกับ แมตช์นี้แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีความสุขเลยก็คืออาการบาดเจ็บของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับที่เจ็บ hamstring อีกคนหนึ่งนะเจ็บเอ็นน้อยหวายนะครับ
ภาพ ครับ บอลย้อยเข้ามาโกเมสตั้งก่อน ซาร่า โมงอีกทีหนึ่ง
คล็อปก็บอกว่า
ก็เนี่ยครับ
มันคือปัญหาอย่างหนึ่งของเฮนเดอร์สัน
พยายามงัดบอลออกมาไม่พ้นของ
ณเวลานี้นะครับ
โจวิลล็อกนะครับ
และเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่โอเค
ก็มีซาร่าเนี่ยไปหม่งซ้ำมาให้ทีแล้วเนี่ยดู
คล็อปว่ากันแบบนี้นะฮะ ส่วนข้ามไปฝั่งของนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับ
ยิงโด่งชัดๆเลยครับตัดมา
นิวคาสเซิลเนี่ยเห็นอยู่ได้จุดหนึ่งก็คือการยกระดับทีมขึ้นมา
ไปโด่งยัดใต้คานครับไม่รู้จะเซฟยังไงเลยครับเจอแสกหน้าลูกนี้ของนิโป๊
แล้วก็ยกระดับเกมขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ
หงายเลยครับ โล่งกันหมดนะครับ ฝั่ง
มีเขาเรียกว่าแท็กติก
นิวคาสเซิล เหลือเชื่อ
แล้วก็เทคนิคเนี่ยซ่อนอยู่อย่างมากมาย เป้าหมาย
แล้วเกมเนี่ยพบกับนิวคาสเซิลมักจะมีเรื่องอะไรแบบนี้
ที่จะไปยุโรปเพื่อ ยกระดับทีมอีก step หนึ่งเนี่ยถือว่าน่าสนใจแล้วนะครับสำหรับนิวคาสเซิลทีมนี้เมื่อทีมที่ต้องขาดผู้เล่นตัวหลักคนสำคัญเลยผมมองว่าจะขาดใครตอนนี้นะฮะ คนสำคัญคือสองคนก็คือบรูโน่ กิมาไรส์ในแผงมิดฟิลด์ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดทิศทางเกม นะทั้งรับทั้งรุกนะเล่นดีมากนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือถูกตีกรอบให้เล่น ใช้พละกำลังน้อยลงฮะแต่เขาเล่นได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คืออแลงแซงแม็กซิแมงนะครับเมื่อคืนพอขาดตัวผู้เล่นแบบนี้ถ้าเป็นปีก่อนๆนิวคาสเซิลพังไปแล้วแต่ว่าด้วยด้วยผู้เล่นแล้วก็ระบบ ซึ่งปีนี้เนี่ยมันมันดีขึ้นมาทั้งผู้เล่นแล้วก็ระบบนะครับเข้ามาแล้วทำให้พวกเขา ดีขึ้นแต่ว่าถ้าจะพลาดไปหน่อยก็คือในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยไม่ควรถ่วงเวลา ไม่ควรเล่นถ่วงเวลาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับมันจนเป็นที่มาของประตูที่ว่าทำไมทดห้านาทีแล้วมาเสียประตูนาทีที่ เก้าสิบเจ็ด จุดหนึ่งศูนย์ น่ะนะฮะหรือว่าถ้านับเป็นภาษาฟุตบอลก็เก้าสิบแปดนะครับ คือถ้าคนดูฟุตบอลกันมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะทราบกันดีนะจะไม่มีคำประหลาดประหลาดมาวิจารณ์กันนะครับซึ่งในเพจผมเนี่ยผมขึ้นไว้สามชุดเนี่ยก็มีประหลาดประหลาดไม่เข้าใจโลกอยู่แค่ สามสี่ ท่านนะก็สบายใจ ทีนี้ถ้าเราเราเห็น ตรงกันเราจะเห็นเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฟุตบอลซึ่งจริงป้ายกับความเป็นจริงเนี่ยนะครับมันก็ต้องสอดคล้องกันและก็ต้องมีสถานการณ์มาเกี่ยวและสุดท้ายมันก็อยู่ที่วิจารณญาณของคนที่เป็น ผู้ตัดสินเนี่ยครับ อันนึงก็คือนัดต่อไปของลิเวอร์พูลเนี่ยจะเล่นในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้นะครับดาร์วินนูนเยสจะกลับมาซึ่งเกมนี้แกก็โชว์เลยครับมานะครับของขึ้นนะบนอัศจรรย์นะครับโอ้ตอนที่ช่วงเขาอีรุงตุงนางจังหวะที่คาร์วาโยทำประตูชัยซึ่งมีการจับภาพเอาไว้ได้นะครับว่ามันมีการขว้างออกมาจาก เขาเรียกว่าม้านั่งสำรองของนิวคาสเซิลนะครับข่าวก็บอกว่าเป็นโค้ชหรือว่าเป็นใครไม่รู้แหละแต่ว่ามาจากตรงนั้นแล้วก็ข้ามจุดไปนะทางฝั่งผู้ตัดสินที่สี่ซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ตรงนั้นซึ่งไม่รู้ว่าปาไปหาใครแหละนะครับก็ ก็เลยเกิดเรื่องราวกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ก็ต้องคงจะต้องถูกลงโทษแน่นอนสมัยนี้กล้องมันเยอะต้องระวังนะครับในเรื่องนี้โหเยอร์เกนคล็อปแกก็คงสะใจนะฮะปั๊มไปหกรอบครับโอ้เป็นเรื่องปกติของมนุษยชาตินะครับนี่คือ เกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับถ้าจะให้ยกให้ใครเป็น Man of the Match เนี่ยนะครับคือคาวาโยเนี่ยเป็นคนที่ลงมาเปลี่ยนเกมให้กับลิเวอร์พูลโดยแท้นะครับแล้วก็วิธีการนะครับวิธีการที่คล็อปใช้ในช่วงท้ายก็คือใช้ซิมิการ์ดกับมิลเนอร์เนี่ยเข้ามาขึงข้างนะครับแล้วก็เล่นทำให้กองหลังถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่เนี่ยแต่ว่าพอบอลมันสาดเข้าไปบ่อยๆวิธีการเล่นการยืนในจุดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะแต่ว่าคนหนึ่งที่เล่นได้เสถียรมากเมื่อคืนผมให้ฮาวิเอเลียตนะครับเลือกฮาวิเอเลียตเป็น Man of the Match แล้วก็ จับตาดูสาลิกาทีมนี้ดีๆนะครับเป็นอีกทีมหนึ่งผมเพิ่งไปเยือนมาเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับในการไปที่ไทยไซด์โอ้โหยังติดตาตึงใจนะฮะจะไปดูเกมที่นั่นให้ได้นะฮะในอนาคตอันใกล้นี้นะครับที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ ส่วนในเรื่องของการจับตาครับการจับตาพื้นที่ในวันสุดท้ายของตลาดนักฟุตบอลนะครับผมเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้บุนเดสลีกาจะปิดก่อนนะครับในคืนวันพฤหัสบดีที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะฮะขออภัยหนึ่งกันยายนนี้นะฮะจะปิดเวลา ห้าทุ่มนะครับต่อด้วยเกาโชเซเรียอาตีหนึ่ง ลาลิก้าของสเปนตีห้านะครับเท่ากับพรีเมียร์ลีกนะฮะแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยจะปิดหกโมงเช้าเพราะนั้นเราก็ไหลไหลตามกันไปคือ ผมขอกระชับสั้นๆนะครับคือบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เนี่ยใช้เงินสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กดไปสองร้อยกว่าล้านแล้วในการซื้อตัวนักบอลณเวลาที่อัดรายการอยู่นี่ยังไม่ได้เปิดตัวแอนโทนีอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าได้มาแล้วนะครับได้มาเป็นที่เรียบร้อย แปดสิบเอ็ดจุดสาม ล้านปอนด์เงินสดนะครับแล้วก็ได้หลายๆคนเข้ามาขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ได้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาแล้วก็เมื่อคืนนี้ซัดแฮตทริกได้อีกแล้วนะครับ ยังไม่มีการซื้อตัวอื่นเข้ามานะครับแต่ว่ามีข่าวมีข่าวค่อนข้างแน่นะครับกับอาคันจี้นะครับก็ยังประหลาดใจว่าเป๊ปเอาอาคันจี้เฉยเลยนะฮะ ส่วนทีมอย่าง สามฟากฝั่ง สามทหารเสือในลอนดอนเนี่ยคือปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ชนะห้าเกมรวดครั้งที่สี่ในประวัติศาสตร์ของสโมสรตอนนี้ เชื่อว่าอาจจะไม่มีการเสริมแต่ถ้าเราเห็นมิดฟิลด์แล้วเนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันที่อาร์เตต้าจะกระโดดเป็นเป็นตัวสุดท้ายที่ดึงเข้ามานะครับเพราะว่ามิดฟิลด์อาร์เซนอลดูดูยุบยุบลงไปถ้าไม่มี สามสี่ คนหลักเนี่ยนะฮะก็คือกรานิตชาก้าโทมัสปาเต้แล้วก็ เอลเนนี่เนี่ยครับอาจจะต้องเพิ่มอาจจะต้องเพิ่มอาจจะไม่พอนะครับตรงนี้ขณะเดียวกันสเปอร์เองเนี่ยคอนเต้ก็บอกครับบอกว่าเขาอยากจะได้ตัวเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับหลังจากที่มีมี big deal ก็คือริชาร์ลิซอนอิฟบิซูมารวมถึงได้ตัวของอีวานเปริซิชเข้ามาเสริมเขาอยากได้ทางซ้ายมาอีกคนหนึ่งนะเพราะว่าอาจจะไม่มั่นใจว่าเซซิยองจะยืนได้ยาวไหมเปริซิชสภาพร่างกายจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเซโกเรเกลอนเนี่ยถูกปล่อยไปแล้วนะครับอาจจะมีดีลของยานิกกราโซนะครับเข้ามาก็เดี๋ยวดูคืนนี้กันอีกครั้งหนึ่งส่วนสิงห์บลูนะฮะสิงห์บลูเชลซีเนี่ยเมื่อวานนี้ ได้ตัวมานะครับเวสลีย์โฟฟาน่าเจ็ดสิบล้านแต่ผมเชื่อว่าแฟนเชลซีต้องการกองหน้าเพราะโรเมลูลูกากูก็ไม่อยู่แล้วนะแล้วก็ ติมอร์แวร์เนอร์ก็ไม่มีตัวเลือกมันน้อยและข้างหน้าเนี่ยโอ้โหเหนื่อยนะครับเหนื่อยเพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะได้เห็นเชลซีซื้อใครก็ได้ครับในแนวรุกอีกหนึ่งคนนะก็ก็น่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยเป้าหมายคือ ปีแอร์ เอมริโอบาเมยังแต่ว่าโอบามีปัญหาเรื่องมีโจรขึ้นบ้านนะครับในวันก่อนหน้านี้แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายด้วยส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับถูกจับตามองเป็นกรณีพิเศษโดยเฉพาะในเรื่องของปัญหานักฟุตบอลที่บาดเจ็บกันบานตะไทยไผ่สีเงินเนี่ยแหละครับ แต่การลงทุนเนี่ย ตรงกันข้ามกับการได้ลุ้นแชมป์ของเยอร์เก้น คล็อปป์ผมเคาะมาแล้วนะครับจำนวนเงินเนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ยใช้ไปจริงๆเนี่ยสิบสี่ล้านเองนะครับสิบสี่ล้านซึ่งโหมันน้อยไปอ่ะนะครับคือจริงๆเนี่ยถ้าคล็อปทำทีมอันนี้ก็พูดกันตามหลักความเป็นจริงนะถ้าทำทีมได้ขนาดนี้เนี่ยคุณคุณควรจะให้เขาสักร้อยหนึ่งนะครับเพราะว่านักฟุตบอลเนี่ยออกไปสิบ แล้วก็ซื้อเข้ามาเนี่ยไม่ได้เยอะมากสามคนนะครับขุมกำลังแนวลึกมันหายไปนะมันหายไปเพราะนั้นผมว่าการใช้เงินไปแค่สิบสี่ล้านสำหรับคล็อปเนี่ยมันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาแต่ก็ต้องดูครับว่าสุดท้ายเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับจริงๆถ้าซื้อก็ก็เป็นการเติมที่ดีเพราะเคยพูดเรื่องมิดฟิลด์นะฮะกับในวิเคราะห์วิจารณ์กับพี่เดือนะครับคุณธีรพัฒน์อัครเสรณีไปแล้วในรายการเดือบีขยี้บอลซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดที่นี่ให้ฟังว่าทำไมแปดคนของลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้คาวาโยเล่นเมื่อคืนมันคือคนที่บวกหนึ่งนะครับมันจะไม่พอในฤดูกาลหน้าอันนั้นเดี๋ยวมาว่ากันนี้เราคอยดูนะฮะว่าจะมี big deal ของลิเวอร์พูลเกิดขึ้นหรือเปล่าทีมเล็กๆนะครับทีมที่รองๆขออภัยทีมที่รองๆลงไปก็เตรียมที่จะกระโดดเข้าไปใส่ในตลาดอย่างแน่นอนนะครับในครั้งนี้นะฮะก็จับตาดูในคืนวันนี้จะปิดเวลาตีห้าและในอนาคตยูฟ่าเขาจะตีกรอบผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับว่ายูฟ่าเนี่ยจะมีขนมจีนหรือน้ำยามากแค่ไหนเขากำลังจะตีกรอบให้สโมสรเนี่ยในพรีเมียร์ลีกถูกจำกัดค่าใช้จ่ายจากเงินรายได้เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้เงินเยอะสุด ได้เงินเยอะมากนะครับ ก็ต่ำๆนี่ต้องมีร้อยหนึ่งนะฮะร้อยล้านปอนด์นะครับไล่กันสูงสุดถึงร้อยเจ็ดสิบนะฮะแล้วนี่คือเฉพาะในนี้นะมันทำเงินได้อีกเพราะฉะนั้นเขากลัวว่าความเหลื่อมล้ำมันจะเกิดขึ้นนะครับก็ต้องคอยติดตามดูกันวันนี้บอลสนุกแน่เพราะว่ายังมีเลสเตอร์ที่เจอกับแมนยูนะฮะโอ้โหตอนนี้ไม่รู้ว่าเบรนแดน โรเจอร์สกับสตีเวนเจอราร์ดอดีต คู่กันอยู่ที่ลิเวอร์พูลกุนซือกับกัปตันทีมเนี่ยใครจะไปก่อนกันนะครับต้องคอยติดตามดูกันนะครับแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ที่ BeeLamsingTV ครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกวันนี้ขอบคุณรถยนต์ Suzuki นะครับขอบคุณน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์และขนมปังฟาร์มเฮาส์ ไปก่อนนะจ๊ะตัวเองสวัสดีจ้าปินปิน <laughs> ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี